สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของป้าอ้อยทุกๆคนค่ะ FC หนังแข็งทุกคน ไม่ได้เจอกันนาน หายหน้าหายตาไป อย่าเพิ่งลืมกันนะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ป้าอ้อย ก็ ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำเพราะว่าโทรศัพท์ เมมมันเต็ม นะทุกคนก็เลย อัดไว้เยอะเลยแต่ว่าโหลดไม่ได้นะคะ รอโทรศัพท์ เครื่องใหม่ก่อน วันนี้ลองดูว่ามันจะได้ไหมนะคะ ก็มาอัปเดตอาการโรคหนังแข็งนะคะ ทุกวันนี้ก็ เรื่อยๆนะคะ แต่ดูผิวพรรณอะไรก็ดูสดใสขึ้น เพราะว่า มันมีโรคแทรกซ้อนหลายหลายตัว เนาะที่ป้าอ้อยเป็นอยู่ก็จะมี ตับนะคะถุงน้ำดีอักเสบทำให้ตับอักเสบ ตอนนี้ถุงน้ำดีดีขึ้นเยอะแล้ว ตับก็ ค่อนข้างจะดีขึ้นเหมือนกันก็เลยทำให้ ผิวพรรณดู ใสขึ้นนะคะแต่ว่า เรื่องผังผืด ก็คงต้องลุกลามอยู่เพราะว่า ไม่ได้ไปหาหมอนะทุกคน ตั้งแต่โควิดรอบสุดท้ายเนี่ย ป้าอ้อยก็ไม่ได้ไปหา <coughs> หมอเลยไม่ได้เอายา มาทาน หมอก็ไม่ได้ลงตรวจนะคะแต่ว่า หมอก็นัดให้ไปเอายา ป้าอ้อยก็ไม่ได้ไปเอาเพราะว่าตัวเองยังไม่ได้ฉีดยา ฉีดวัคซีนนะคะก็กลัว ทีนี้พอได้รับวัคซีนแล้วก็ไปนัดใหม่ นัดหมอใหม่ก็ เดือนหน้าวันที่13นะคะไปอีกทีหนึ่ง ครั้งต่อไปคลิปป้าอ้อยจะถ่ายก็คงไม่ได้อยู่ที่ ในห้องนี้แล้วก็อยู่ที่กรุงเทพนี้แล้วนะคะ คงย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ลองไปใช้ชีวิตกับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติเพื่อ มันจะดีขึ้นนะคะทุกคน ไปกินอาหารธรรมชาติปลูกผักกินเองเลี้ยงไก่เลี้ยงปลากินเองดูมั่งนะคะ ไปบำบัด แล้วก็เจอกันที่บ้านนอก นะคะบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ มีข่าวสารที่จะมาบอก ใครที่ มีญาติพี่น้องหรือกำลังป่วยเป็นหนังแข็งใหม่ๆนะคะ ก็มีน้องคนหนึ่ง FC ป้าอ้อยเหมือนกัน ภรรยาเขาเป็นมาปีกว่า ของเขา ยังไม่ แข็งตึงนะคะแค่บวมๆมือบวม อ่อนแรงเปิดน้ำไม่ได้ เขาก็ดูของคนนู้นคนนี้ก็ว่าไม่มีทางรักษาเนาะ เขาก็เลยไปหาสมุนไพร มาให้เมียเขาทาน เมียเขาทานได้แค่เดือนหนึ่ง อาการปวดบวมก็หายไป มือที่ไม่มีแรงก็ มีแรงขึ้น ทุกวันนี้ก็ทำงานช่วยสามีในไร่ในสวนได้แล้ว เมื่อก่อน ทำไม่ได้ ลุกทำกับข้าวจับ สากจับมีดก็ยังไม่ได้ ไม่มีแรง เขาก็เลยโทรมาหาป้าอ้อยนะคะ ให้ป้าอ้อยลอง ยาต้มสมุนไพร สูตรของโบราณของหลวงตาเขาเลยนะคะ ป้าอ้อยก็ได้ลองกิน2 หม้อ ก็รู้สึกว่า หม้อแรกรู้สึกว่า มันดีนะทุกคนมันดีคือ เหงื่อเราจะแตก เหงื่อเราจะไหลเลย แล้วก็ ผิวรู้สึกว่า จากตึงๆไม่มีรอยย่นเนี่ย มันจะย่น มันจะมีรอยยิบๆหลังมือเนี่ยมันจะมีรอยย่นยิบๆ แล้วก็ พอทานหม้อที่2เขาเพิ่มยา เอ็นยืดยาอะไรมาให้ ก็เหมือนมันจะดีอยู่หรอกแต่เราป้าอ้อยไม่ได้ทานต่อเนื่องเนาะ มันมีหลายตัว ก็ ไม่เท่าไหร่ เพราะว่า <coughs> ป้าอ้อยคิดว่ายาเขาคงจะเป็น หนังแข็งที่มีโรครูมาตอยด์ร่วมด้วย ใครที่เป็นโรคหนังแข็งแต่ว่า มีการปวดข้อมากๆ ข้อบวมแล้วก็ปวด ถ้าหมอตรวจแล้วมันเจอว่า มีโรครูมาตอยด์แทรก อาจจะดี เพราะว่า ภรรยาเขาก็เป็นประเภทนั้น เขาจะปวดตามข้อ เขาจะไม่ค่อยมีแบบ ผังผืดเยอะๆ ใต้ผิวหนังเขาแค่บวมๆ ของป้าอ้อยนี้ข้อจะไม่ค่อยปวด แต่มันจะ ใต้ผิวหนังมันจะมีผังผืดมันเยอะ ผังผืดมันจะดึงหนังของเรา มันจะติดกระดูกเลย แข็งไปหมดเลย แข็งเหมือน ท่อนพลาสติก ทีนี้ ใครที่มีญาติหรือกำลังป่วยอยู่อยากลองยาเขานะคะ เผื่อว่าจะเป็นหนทาง ช่วยอีกทางหนึ่งนะคะ ก็สามารถ ติดต่อเขาไปได้ เดี๋ยวป้าอ้อย จะทิ้งเบอร์ติดต่อเขาไว้ข้างล่างคลิปนะคะ ว่าคุณประยงนะคะ คนขอนแก่น ติดต่อเขาไปได้นะคะ เขาแจกเป็นวิทยาทานนะคะ เพราะว่า เขาไม่ได้คิดตังค์ เราก็ อนุโมทนาแค่ค่าส่งให้เขา นิดๆหน่อยๆค่ะใครอยากลอง ป้าอ้อยก็ว่าดีเหมือนกันว่า ป้าอ้อยทาน ใครๆก็รู้อยู่เนาะ ป้าอ้อยทานหลายตัวป้าอ้อยก็เลย หยุดตรงนั้นก่อนแล้วไปทาน ตัวใดตัวหนึ่งก่อนล้างสารพิษอะไรเงี้ย นะคะทุกคนก็อยากให้ทุกคน อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่ง ถอดใจนะคะในการรักษาเพราะว่า บางโรงพยาบาล บางคนนะคะบางหมอเขาก็จ่ายยาให้เรา กดภูมิให้เรามันก็สามารถกดภูมิเราได้จริงๆแล้วก็ ส่วนภูมิที่ยัง เสริมไม่ขึ้นภูมิอะไรนี่เราก็ กินอาหารเสริมช่วยกินอาหารถูกหลักงดอาหารผักดองนะทุกคน หั่นผักดองหน่อไม้ปลาร้า กะปินะกินอาหารที่ปรุงน้อยที่สุด ทุกวันนี้ป้าอ้อยทำอาหารกินเองก็จะใส่แค่เกลือชมพู นิดหน่อยน้ำปลาแล้วก็เครื่องเทศเราพวกหอมกระเทียมอะไรนี่แหละค่ะ กินแบบธรรมชาติ แล้วก็ ขับสารพิษ นะคะขับสารพิษทุกวันนี้ป้าอ้อย ก็มีรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันก็คือรักษาอาการของโรค รักษาอาการของโรค แล้วก็เป็นแพทย์แผนไทยก็จะเป็นพวก ขับพิษ ออก อย่างป้าอ้อยมีพังผืดในเลือดเยอะ ในร่างกายเยอะก็จะขับตรงนั้น ส่วนยาหมอก็จะไปรักษาจุด ตับมีปัญหาก็จะไปรักษาตับ ภูมิคุ้มกันมีปัญหาก็จะไปกดภูมิอะไรไว้ นะแล้วก็ส่วนของ สมุนไพรเราก็จะไปขับพิษ ที่เหลือจากยาเคมีพิษที่เหลือจาก โรคที่เราเป็น ส่วนเกินของโรคที่เราเป็นอยู่ที่มัน ขับออกไม่ได้ เราก็จะใช้สมุนไพรล้างพิษช่วย แล้วแต่ว่าใครจะไปถูกตัวไหนนะทุกคน มันต้องดีขึ้นแหละแต่เราพยายามพยุงโรคอย่าให้มันรุนแรง ป้าอ้อยก็ทุกวันนี้ก็รู้ว่ามันตึงขึ้นอยู่นะ เพราะว่าห่างกับยาหมอนั่นแหละ แต่กินข้าวก็ยังกินได้ดีเหมือนเดิม ก็ส่งกำลังใจมาแวะ บอกข่าวมาส่ง กำลังใจทุกคนอย่าเพิ่งท้อ ทุกคนเขาหายได้ ป้าอ้อยก็ไปดูคลิปของใครหลายคนน้องจอย บวชมาปีนี้ปีที่13 14 ปีแล้วที่ว่าข่าวดังๆเมื่อก่อน เป็นแต่ก่อนเราอีก น้ำหนักเหลือ33 กิโลแห้งติดกระดูกเป็นซอมบี้ ตอนนี้เขาเริ่มปกติแล้วนะคะทุกคน 80% เพราะเขารักษาตรงจุด และต้องให้เวลา เพราะว่าร่างกายเรามันพังไปแล้ว มันตายไปแล้ว เซลล์ทุกตัวในร่างกายเรามันตายไปหมดแล้ว แต่ หัวใจเรามันยังเต้นอยู่ เราก็ต้องดูแลตัวเอง ดูแลตรงนั้นแล้วก็ ปลูกสร้าง ภูมิคุ้มกันขึ้นมาใหม่ มันก็เลยต้องใช้เวลา แล้วมีตัวช่วย แล้วก็มีกำลังใจตัวเองนี่แหละ มันก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นเหมือนเราอะ ปลูกเพาะพันธุ์ ไม้นั่นแหละทุกคน หย่อนเมล็ดลงไปกว่ามันจะแตกงอกมันจะได้ผลผลิตกว่าจะได้กิน ก็เหมือนเรา ปลูกตัวเองนี่แหละสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่เป็นคนใหม่ ถ้าหายไปแล้วก็เป็นคนใหม่ ปณิตก็เป็นมา13 ปีเขาก็แข็งงอง มือนี่เวลาไหว้เนี่ยประกบหากันไม่ได้อยู่ท่านี้ทุกคน มือก็ไปข้างหลังมัดผมอะไรไม่ได้ทุกวันนี้เขาก็ได้หมดแล้ว13 ปี เขาก็กินยาหมอมาตลอดไม่กินยาอาหารเสริมเลย มากินปีสุดท้าย คือโรคมันเบาแล้ว พังผืดมันเริ่มสงบเริ่มไม่เยอะแล้ว แต่ความตึงที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างโรค มันไม่ได้หายนะทุกคนตึงยังไงมันก็ตึงอยู่งั้น พอเขามีสมุนไพรไปล้างพิษ ที่มันค้างอยู่ในร่างกายเราออกได้ ความยืดหยุ่นมันก็กลับมา มันก็ดีขึ้นทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าเพิ่งท้อ นะเราดูแลตัวเองแล้วก็ ทำจิตใจให้สบาย กินข้าวให้อิ่มนอนให้หลับ ตื่นเช้ามาถ่ายทุกวัน แล้วก็กินน้ำเยอะๆเดี๋ยวเราก็ต้องหาย เหมือนทุกๆคนดูแลตัวเอง อย่าให้ติดโควิด ไปฉีดยาซะ นะเพราะว่าฉีดมาแล้วนะคะไฟเซอร์2 เข็ม ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะเป็น ผู้ป่วยนะคะก็เลยได้รับสิทธิพิเศษ ผู้มี อะไรนี่มีความเสี่ยง ขอให้ฉีดไฟเซอร์ก็แค่ปวดแขนหน่วงแขนอยู่วันสองวัน ไม่มีการไข้อะไรเลย ก็ถือว่าโชคดีก่อนฉีดก็กลัวมากๆ เอาละค่ะวันนี้ก็พูดมาเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปแล้วก็ใครที่สนใจสมุนไพรที่ ป้าอ้อยว่าก็ ลองติดต่อไปนะคะคุณยุทธ เขาใจดีมากเลยเขาส่งให้ เขาไม่ได้คิดค่ายานะคะเราก็มีน้ำใจส่งค่าส่งให้เขานิดหน่อยค่ะเขาไม่ได้เรียกร้องแล้วแต่เราจะส่ง นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะมีกำลังใจต่อสู้โรคร้าย ขอให้คนที่ป่วยนะคะ หายวันหายคืนดีขึ้น คนที่ไม่ป่วยก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปีใหม่นี้นะคะขอให้สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ให้เจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านมา ขอให้มันสลาย ไปกับลมไปอากาศนะคะ